อ๋อข้างหลังใช่ไหม นะครับ คุณแม่มาจากไหนครับเนี่ย
ไร่ขิงไง
อ๋อมาจากวัดไร่ขิงมาด้วยกันโอ้มาหลายคนดีครับนี่ เรือโอ้ครับผม นะครับวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ มีพิธี รับพระราชทานรายชื่อของน้องแฝดช้างน้อยต่างเพศคู่แรกของโลก บรรยากาศในพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับก็มีพี่น้องจากวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะครับทีมของพี่นันทาก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ก็ เดินทางเข้ามานะครับ
มาเข้ามาที่ถึงครับเดี๋ยวลูกที่นะ
ครับนี่คือภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับที่ พี่น้องภาคประชาชนนะครับก็ นำอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแตงโมเป็นข้าวโพดเป็น มันแก้วตะเภาเป็นต้นกล้วยเป็นต้นอ้อยนะครับก็มาให้ น้องช้างพี่ช้างนะครับได้รับประทานกันนะครับโดยมีพี่ควานซึ่ง นั่งอยู่บนหลังช้างนะครับก็เปื้อนไปด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนที่ ผมนนท์ นาวินได้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ อันนี้มาจากไหนเนาะมาช้านิดนึงนะครับ
เดี๋ยวพระสิงห์มาถ่ายอาจารย์ขา
โอ้กินแตงโมไหม แตงโม โอเค ไป แตง แตงด้วย แตงแตงไหม เอาไหม เดี๋ยวนะ อึ๊บ ใครจะเอาเอ่ยเอาไหมรับไหม เร็วเอาแตงโมเร็ว หรือว่าอิ่มแล้ว เอาไหมแตงโมครับแตงโม โอเค นะครับ
จะไปเก็บที่
ถ่ายตรงนี้ลูกมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ครับภาพที่พี่น้อง FC ได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือ มีการเพ้นสีช้างเนี่ยนะครับให้เป็นช้างเผือกเพื่อ รับพระราชทานรายชื่อของช้างน้อย ซึ่งเป็นช้างแฝดต่างเพศคู่แรกของโลกนะครับ พิธีด้านในเนี่ยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการ เขาเรียกว่า บุฟเฟ่อาหารช้างนะครับ ตามที่ ผมได้ถ่ายทำภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นทางด้านหน้านะครับ อันนี้กำลังลุมนะครับ มีการมาลุมมาตุ้มทีเดียวพี่น้องนะครับ ก็มีพี่ๆควานช้างนะครับ สวมชุดสีเหลืองนะครับ
อ้าว
ก็นำช้าง
ท่านผู้มีเกียรติที่มาแล้วโดยเฉพาะผู้บริหารมหาลัยราชภัฏต้องทานข้าวผม
มา กินอาหาร โอ้
ขอขอบคุณฟัง
หิวแล้วหิวแล้ว หมดหรือยังขอ ลาดเลยของผม
อ๋ออันนี้พี่เอาไปลองทานได้นะคะ
โอ้ขอบคุณมาก
มานาหายอาจารย์
โอ้ อร่อยอ่ะ หิวข้าวพี่น้อง ครับก็เลยไป ตักแกงส้ม ของพี่สายฝนนะครับมารับประทาน มานั่งอยู่หลังช้างเนี่ยพี่น้อง
เรื่องเงินสำคัญว่าคุณอาจารย์จะติ๊กวัดช้างจะไปไหนด้วยลูกนะ มีเศรษฐีที่ไม่ประสงค์นามได้มอบเงินมาผมรับจำนวนเงินเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกที
ดูช้างกินอาหารไปบางๆก่อนพี่น้อง
ท่านผู้มีเกียรติที่เดิมที่หัวใจว่าคิดเป็นทองคำขาวมูลค่า 52,000 บาท ถ้า ท่านรู้ว่าท่านสร้อยท่านขาดกรุณาติดต่ออาจารย์กรุณาหลักฐานครอบครัวทะเบียนบ้านบัตรประชาชนทะเบียนสมรสทะเบียนบ้านมาติดต่ออาจารย์ขาวด้วยด้วยความเคารพครับกับขอบคุณท่านวิทยาผิวผ่อง ในอย่างนี้ครับ ได้รับเคารพจากท่านผู้บริหาร ท่านทนายนะครับ ที่มาเมตตากับเราแล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับวันนี้เป็นวันทำงานวันราชการหรือท่านสลับเวลาผมเรียนมาขอเชิญรับประทานอาหารท่านใดที่ว่าจากใจมีรถ กอล์ฟอยู่นะครับน้องก็ไปส่งได้ครับส่งที่รถติดลมติดลมยังไงขอเรียนเชิญทานอาหารนะครับถ้ามีถุงก็แจกต่อกันไปได้ขนมนะครับกระเพาะปลาจากท่านนายกรับ แกงส้มจากสายฝน
ข้าวเองพี่
สนิทวงศ์อยุธยาอีกหลายที่ผมเอ่ยนามเราไม่ครบก็ขออภัย
กินยัง
ที่นันทายไหนแลกอะไรมาแล้วมีแบงค์20ด้วย ขอบคุณกตสมิททำทุกอย่างเพื่อเรา มีแบงค์ปีกด้วยพี่นันทาโทษที ขนมไม่ต้องรีบเรามีพนักงานอีกเยอะอยู่วังช้างเด็กๆเดี๋ยวคุณป้า ไปเดี๋ยวป้านันทาไปไม่ต้องรีบมาพี่ยา ทีมนครปฐมอยู่ไหนไม่รู้ พี่นันทาจะเตรียมเข้าแถวเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ประสงค์ห้ามเอ่ยชื่อเขาบอกช่วงนี้ห้ามเอ่ยชื่อขอบคุณที่เกียรติยศอย่างยิ่ง อ้าวไล่ไก่ไม่ได้แต่งตัวเหรอแค่ชุดเดียว ยืนไว้ยืนไว้พี่นันทากับคณะ นครปฐมน้องช้างจะแก้ผ้าแล้วจะไม่เอาหน้ารอดนะ เชิญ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 ไป เชิญติ๊กได้เลยจ้ะ น้องน้ำถ่ายรูปไว้ น้ำทกสเอาติดกระเป๋าไปได้นะครับ เห็นใครเราไม่รู้เห็นป้าตุ๋ยก็จะดีใจ
กินข้าวยัง ครับ
ขนมฝากแจกกันได้นะครับแต่ผมมีลูกน้องอยู่ที่วังช้างเยอะครับ
ขอตัวนิดนึง
ครับ
อันนี้กระทิงแดง
เดี๋ยวจะมีคนมาเยือนอีก
โอ้ตา
วันนั้น
มีแฟนคลับจะมาด้วย
โอ้ขอบพระคุณมากขอบคุณมาก
ใครจะไปเอารถ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปหากัน
เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนพ่อ
เอาติ๊บ
ครับ
เดี๋ยววันหลังจะไปตา
ไปเลยพี่นันทา
ครับ
น้ำเอาไปกินได้
พาเลี้ยงข้าว
ครับ
อย่าเอาไปเยอะเอาไปให้หมด
พาใครไปเลี้ยงข้าว สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคครับพี่พี่นนท์
ครับ กับขอบคุณมากขอให้มีความสุขครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับผม เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวลาอาจารย์ขาวก่อน
เดี๋ยวมือจังหวะดีๆยังไป
มาช้างมาเลยนะฮะ
หากิน
ช้างทกสเขามาช้างมาเยอะเลย
ข้าวบ้านเรา ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เคยเห็นช้างมาเยอะเลยช้างอยู่กับ คนใช่ทกส
เป็นยังไงบ้างครับพี่วันนี้
ไปไหนก็มาตามหาช้างช้างนะชอนอะไรเดี๋ยวใส่รถ พี่ออมกินแล้วผมกินแล้วอิ่มแล้วนาย เอาวางได้เลยเดี๋ยวใส่รถนาย ขอบคุณที่ตีทางข้าวกับทางขนม เดี๋ยวน้องช้างจะเปลี่ยนแปลงร่างแล้วนะครับ
อ้าวอร่อยอร่อย
ใครจะไปไหนก็ไปนะถ้าไม่มีตุ๋ยใครเห็นยายตุ๋ยนะยายตุ๋ยอยู่ไหนยายตุ๋ยกระเป๋าตังหายครับใครเห็นยายตุ๋ย
อร่อยมวกมวก ครับผมโอ้ขอบพระคุณมากขอบคุณมาก
ไม่กระเป๋าตังมาผมก็หากระเป๋าตังหาย ยายตุ๋ยครับยายตุ๋ย
ขอบคุณมาก
พี่วันนั้นทานก๋วยเตี๋ยวก่อน
แล้วพี่ฝนไม่เดินออกไปหาช้างบ้างจะได้ถ่ายคลิปบ้าง
เดี๋ยวอยู่ก่อน ปลาทอดมันจากกำนันสินชัยประธานสภาเกษตร ยังไม่มีคนทอดเลย ใจเย็นๆเดี๋ยวเรามีกวนบ่าย ขอจะตัดไปแล้ว
เอ้า เมื่อกี้บอก
ใครเห็นรถโรงพยาบาลให้ดูในไก่ด้วยได้ข่าวในไก่เป็นลม ดูสภาพแล้ว
เห็นประกาศเรียกผมมารับรางวัล
เดี๋ยวให้กันน้ำมัน
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวทีมพี่นันทาอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเราจะคุยกันให้มาทานถ่ายต้องสดคุย ความรัก น้องช้างแก้ผ้ากินข้าวไอ้น้อง
อันนี้ควันเลียวโอ้ นะครับแม่ นันทาจากวัดได้ขิงจังหวัดนครปฐมนะครับก็
ครับที่พอจะคนละ 200 ไปผมหน่อย
มอบรางวัลเป็นสินน้ำใจที่ดูแลเกื้อกูล
อ้าว
น้องแฝดช้างน้อยต่างเพศคู่แรกของโลก
ฝรั่ง ฝรั่งอะไรพกไป พี่ชายมาดีนะไม่ต้องไปเลย
โอ้สุดยอด สุดยอดสาธุสาธุ
ไปรถคุณทักษิณไปซอย